ค่ำคืนในป่าลึกที่มืดสนิท ท้องฟ้าไม่มีเมฆบดบัง แสงจันทร์จากพระจันทร์เสี้ยว ที่ส่องแสงสีเงินลงมายังผืนป่า ผืนดินหนาวเย็นยังคงชื้นจากฝนตกเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา อากาศหมองคล้ำและเย็นเยียบ แต่กลับมีความเงียบสงบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด บนห้างไม้สูงที่ตั้งอยู่กลางป่า พรานบุญและไอ้เคน นั่งเฝ้าด้วยความตั้งใจ พวกเขาอยู่บนห้าง ที่ทำขึ้นจากไม้ไผ่ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงจิ้งหรีดร้องเป็นระยะ พรานป่าผู้ชำนาญ จับปืนลูกซองในมือแน่น ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา ถูกควบคุมให้เงียบที่สุด คืนนี้มันต้องออกแน่ ข้ารู้สึกได้ ไอ้เคนกระซิบเสียงเบา แต่ยังคงต้องระวัง เพราะหากเสียงดังเกินไปแม้แต่น้อย ก็อาจทำให้หมูป่าหนีไปได้ พรานบุญพยักหน้าเบาๆ พลางสูดลมหายใจยาว ก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างเงียบๆ มือขวาของเขายังคงจับปืนลูกซองอย่างมั่นคง ท่าทางสงบนิ่งของเขา ทำให้ไอ้เคนรู้สึกว่า เขาต้องเรียนรู้อีกมาก จากพรานรุ่นพี่คนนี้ อดทนไว้ ขืนพูดมาก เดี๋ยวมันลอยไป หมูมันไวกว่าที่คิด พรานบุญกล่าวเสียงต่ำท่าทางจริงจัง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เสียงป่าที่มีชีวิต ยังคงคลอไปกับการนั่งเฝ้าหมายตา เสียงของสัตว์เล็กสัตว์น้อย ยังคงขับกล่อมให้คืนนั้น ดูเงียบสงบ แต่ภายใต้ความเงียบสงบกลับแฝงไว้ด้วยความตึงเครียด พรานทั้งสองต้องคอยสังเกตความเคลื่อนไหวรอบๆ เพราะว่าหมูป่าจะออกหาอาหาร ในช่วงเวลากลางดึก เป็นเวลาที่มันมักจะมาหากินในที่โล่ง พรานทั้งสองต่างลุ้นไปกับความเงียบ ความมืด และก็ความหวังว่าจะได้ล่าอาหารในคืนนี้ แต่ทันใดนั้น เสียงดังขึ้นจากด้านหน้าของห้าง เสียงกิ่งไม้หักเบาๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างเดินเข้ามาใกล้อย่างช้าๆ ทั้งพรานบุญและไอ้เคนชะงักนิ่ง มันมาแล้ว พรานบุญกระซิบเสียงต่ำ ไอ้เคนยกปืนขึ้นเล็งไปทางที่มาของเสียงทันที ร่างของหมูป่า ที่กำลังก้มหน้าคุ้ยดิน ด้วยความมืดมิดทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ร่างใหญ่ของมันค่อยๆปรากฏออกมา เป็นเงาจางๆระหว่างแสงจันทร์ที่ลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ พรานบุญและไอ้เคนคอยระวังอยู่เงียบๆการหายใจของพวกเขาก็เริ่มหนักขึ้นเพราะความตื่นเต้น ข้าจะยิงมันแล้ว ไอ้เคนกระซิบด้วยน้ำเสียงอันตื่นเต้น แต่พรานบุญยกมือขึ้นห้ามทันที อย่าฉวยโอกาส ดูให้มันแน่ใจก่อน ไอ้เคนพยักหน้ารับรู้อย่างดี ในขณะที่พวกเขาจับตามองหมูป่า ที่กำลังคุ้ยดินอยู่นั้น เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงของหมูป่า เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นอย่างหนัก และมันมาจากทางด้านขวาของห้าง ทั้งสองคนหันไปมองอย่างพร้อมเพรียงกัน ริมป่าที่มืดมิดนั้น มีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว แล้วสิ่งที่ทำให้ทั้งสองต้องตกตะลึงก็คือ ดวงตาสีแดงที่ส่องออกมาจากความมืด มันเป็นดวงตาคู่หนึ่งที่ไม่ใช่ของหมูป่า พวกเขาสามารถเห็นมันได้ชัดเจน ภายใต้แสงจันทร์ที่ลอยอยู่บนเหนือฟ้า ดวงตาสีแดงนั้นเรืองแสงในความมืด และจ้องมาที่พวกเขาอย่างชัดเจน มันคืออะไรกันแน่ พรานเคนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่น พรานบุญยืนนิ่ง มือทั้งสองของเขายังคงจับปืนไว้แน่น แต่แล้วเขาก็ยังไม่ปล่อยให้ความกลัว เข้าครอบงำจ้องมองไปยังดวงตาคู่นั้นที่ไม่ขยับ และไม่ทำเสียงใดๆระวังตัวด้วย พรานบุญกระซิบเสียงต่ำ มันคืออะไรกันแน่ ไอ้เคนกระซิบด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือ น้ำเสียงของเขาผสมไปกับความหวาดกลัวที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่เขายังไม่กล้าเคลื่อนไหวร่างกาย ดวงตาสีแดงคู่นั้นยังคงจ้องมองพวกเขาอย่างไม่ลดละ แม้ว่าจะไม่เห็นรูปร่างของมันอย่างชัดเจน แต่ก็สามารถรู้สึกได้ถึงความอันตราย ที่แฝงดูจากการมองเพียงแค่เพียงตา พรานบุญค่อยๆยกปืนขึ้นช้าๆใบหน้าของเขาจริงจัง แม้ว่าในใจจะเต็มไปด้วยคำถาม เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญหน้า เขาหันไปมองไอ้เคนและกระซิบเสียงเบา หยุด หยุดหายใจก่อน ไอ้เคนทำตามคำสั่งทันที เขาปิดปากและหลับตา อย่างพยายามที่จะสงบจิตใจ แต่ทุกอย่างในป่ากลับเงียบเกินไป เสียงของสัตว์ที่เคยอยู่รอบๆดูเหมือนจะหายไปหมดแล้ว ไม่มีเสียงจิ้งหรีด เสียงลม หรือแม้แต่เสียงสัตว์อื่นใด แค่ความมืดและความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้น ในที่สุด ดวงตาสีแดงนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหว มันค่อยๆลดระดับลง อยู่ที่พื้นดิน ก่อนที่จะหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว ร่างของมันยังคงไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน พรานบุญและไอ้เคนหายใจออกพร้อมกัน หลังจากที่ดวงตานั้นหายไป พวกเขาต่างมองหน้ากันด้วยความสงสัยและก็ความตกใจ เราต้องระวังตัว พรานบุญกล่าวเสียงต่ำ ขณะยังคงจับปืนไว้แน่น มันไม่ใช่หมูป่าแน่ๆ ไอ้เคนกล่าวเสียงสั่น หมูป่ามันก็ไม่ได้มีตาสีแดงแบบนั้น พรานบุญพยักหน้าเบาๆ เวลาผ่านไปอีกหลายชั่วโมง ท้องฟ้าก็ยังคงมืดและเงียบสงบ ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหว จนกระทั่งอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืด คราวนี้เสียงนั้นดังกว่าเดิม เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากทางที่พรานบุญและไอ้เคนไม่คาดคิด สัญญาณของเสียงบ่งบอกว่ามีบางอย่างกำลังขยับตัวเข้าใกล้พวกเขามากขึ้น ทั้งสองหันไปมองที่แหล่งกำเนิดเสียงในทันที พรานบุญยกมือเตรียมพร้อม ขณะที่ไอ้เคนคอยจับตามองเงานั้น และแล้วพวกเขาก็เห็นมัน ร่างใหญ่ของหมูป่าปรากฏออกมาจากความมืด มันมีลำตัวใหญ่โตมาก กล้ามเนื้อแข็งแรง และท่าทางที่ขึงขัง เหมือนจะต้องการโจมตีทันที มันขุดดินอย่างรวดเร็ว และพยายามหาต้นไม้หรือหินที่จะสามารถใช้เป็นอุปกรณ์ในการหากินได้ พรานบุญและไอ้เคนรู้ดีว่าตอนนี้ คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วที่จะยิง แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ยังไม่ลืมสิ่งที่พวกเขาพบเห็นก่อนหน้านี้ ดวงตาสีแดงที่ไม่รู้จัก ก่อนที่เขาจะยิง เสียงแปลกๆก็ดังขึ้นอีกครั้งจากมุมมืดของป่า มันเหมือนเสียงการเคลื่อนที่ของบางสิ่งที่มีขนาดใหญ่มากๆ แต่ไม่ใช่หมูป่าอีกแล้ว มันกลับมาอีกแล้ว ไอ้เคนพูดขึ้นโดยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เสียงที่ดังขึ้นจากมุมมืดทำให้พรานบุญและไอ้เคนต้องชะงักในทันที เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นทีละน้อยจนแผ่กระจายไปทั่วป่า มันไม่ใช่เสียงที่พวกเขาคุ้นเคยจากสัตว์ป่าธรรมดา มันเหมือนเสียงของบางสิ่งที่มีรูปร่างใหญ่โต และเคลื่อนที่ด้วยความเงียบราวกับสายลม พรานบุญและไอ้เคนหันขวับไปมองตามเสียงที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆในความมืด มันมาใกล้แล้ว พรานบุญกระซิบเสียงต่ำ ขณะเคลื่อนตัวเข้าหาปืนที่วางอยู่ข้างๆเขา มันไม่ใช่หมูป่า ไอ้เคนกระซิบตอบ ด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคง ร่างของเขาตึงเครียดไปหมด ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ความมืดอย่างหวาดระแวง พรานบุญยกมือขึ้น แต่เขากลับไม่ยิงทันที มันต้องเป็นสัตว์ใหญ่ แต่ไม่ใช่หมูป่า พรานบุญพูดเสียงต่ำ ทันใดนั้น เสียงนั้นก็หยุดลงไปอย่างฉับพลัน ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ราวกับทุกอย่างหายไปในความมืด ไอ้เคนหันไปมองพรานบุญด้วยความไม่เข้าใจ เขาพยายามหาคำตอบว่าเสียงที่พวกเขาได้ยินมันคืออะไรกันแน่ มันหยุดแล้ว ไอ้เคนกระซิบ พรานบุญยังคงเฝ้าดูทุกอย่างอย่างระมัดระวัง หูและตาของเขาจับจ้องไปที่ทุ่งโล่งที่อยู่เบื้องหน้า หัวใจของเขากำลังเต้นแรง เพราะรู้ว่าอะไรบางอย่าง กำลังแอบซ่อนอยู่ในความมืด มันอยู่ใกล้พวกเรามาก พรานบุญพูดเสียงต่ำ ขณะพยายามจับลมหายใจให้เงียบที่สุด เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาก และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ การเคลื่อนไหวในความมืดนั้น ใกล้จนรู้สึกได้ถึง การปรากฏตัวของมัน ในที่สุด ร่างใหญ่หนึ่งร่างก็ปรากฏออกมาจากความมืด มันเป็นเงาที่ยิ่งใหญ่และดูแข็งแรง ร่างของมันขนาดมหึมา ทำให้พรานบุญต้องหายใจเฮือกใหญ่ สัตว์ที่ปรากฏอยู่หน้าของพวกเขาตอนนี้ก็คือ เสือโคร่งตัวขนาดใหญ่ ร่างใหญ่ของเสือโคร่ง เดินเข้ามาในลำแสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ และร่างนั้นก็ชัดเจนขึ้นในทันที ดวงตาสีทองของมันเปล่งประกายออกมาในความมืด มันค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้า หูของมันตั้งขึ้น พร้อมกับการเฝ้าดูอย่างระมัดระวัง ราวกับกำลังจับตามองเหยื่อ มันคือเสือโคร่ง ไอ้เคนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา อย่ายิงจนกว่าจะมั่นใจ พรานบุญกระซิบเสียงต่ำให้ไอ้เคนระมัดระวังตัว สายตาของเขาจับจ้องไปที่เสือโคร่งที่กำลังเดินตรงเข้ามา เสือโคร่งตัวนั้นเดินเข้ามาใกล้จนน่าหวาดเสียว มันหยุดลงตรงบริเวณที่พวกเขานั่งอยู่ พยายามใช้จมูกดมกลิ่นในอากาศ ดูเหมือนมันจะรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของมนุษย์สองคน ที่อยู่บนห้าง มันยืนนิ่งอยู่หลายวินาที สายตาของมันคงจ้องมาที่พวกเขา ราวกับกำลังพิจารณาว่าจะทำอย่างไรดี อย่าทำอะไร จนกว่ามันจะหันหลังไป พรานบุญกระซิบเสียงต่ำอีกครั้ง เสือโคร่งยืนนิ่งอยู่นาน ค่อยๆขยับตัวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง โดยไม่ทันได้เห็นพวกเขาอย่างชัดเจนในตอนนี้ จนในที่สุด มันก็หันหลัง และเดินจากไปในความมืด สองพรานลุ้นอย่างหนัก จนมันหายไปจากทัศนวิสัย พวกเขายังคงนั่งอยู่ในความเงียบ ราวกับความตึงเครียดในคืนนั้น ยังคงไม่คลาย มันหายไปแล้ว ไอ้เคนพูดด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสั่นเทา พรานบุญถอนหายใจยาว สายตาของพวกเขายังคงจับจ้องไปที่เสือโคร่งที่หายเข้าไปในป่า คืนนี้มันยังไม่จบ พรานบุญพูดเสียงหนักแน่น ในความเงียบที่ปกคลุมทั่วป่า พรานบุญและเคนยังคงนั่งนิ่งอยู่อย่างระมัดระวัง หลังจากการเผชิญหน้ากับเสือโคร่งที่น่ากลัว เมื่อมันหายไปจากทัศนวิสัย พวกเขาก็เริ่มรู้สึกว่าภัยคุกคามที่พวกเขาเผชิญคงไม่หมดสิ้น และคืนนี้คงมีการทดสอบความกล้าหาญรออยู่ เราจะรอจนมันหายไปจริงๆ แล้วค่อยทำการต่อไป พรานบุญพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หูและตาของเขายังคงจับจ้องไปที่ความมืดรอบๆอย่างไม่ประมาท เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ คืนนี้ยาวนาน เหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด เสียงป่าเงียบสงบ ราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่ในบริเวณนั้นเลย ในที่สุดไอ้เคนก็กระซิบถามขึ้นอีกครั้ง เราจะล่าหมูป่ากันตอนนี้เลยไหม พรานบุญพยักหน้า เขารู้ดีว่าถึงเวลาที่ต้องทำภารกิจที่จะมาถึง แม้ว่าจะมีความกลัวจากการเผชิญหน้ากับเสือโคร่ง แต่การล่าสัตว์ก็ยังคงเป็นภารกิจหลักในคืนนี้ ใช่ เราต้องทำงานของเราให้เสร็จในคืนนี้ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลย ทั้งสองคนลุกขึ้นจากที่นั่ง บนห้างไม้ และเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นไปในทางทิศที่พวกเขาคาดว่าจะพบหมูป่า พวกเขาทราบดีว่าหมูป่า อาจจะอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เคยเห็นรอยเท้ามัน เมื่อคืนนี้มีการเคลื่อนไหวมากมายในป่า และพรานทั้งสองคาดว่า เป็นเวลาที่ดีในการล่า ในขณะที่พวกเขากำลังเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงของพวกเขาถูกกลืนหายไปกับความเงียบของธรรมชาติ เสียงฝีเท้าของพวกเขากระทบกับใบไม้แห้ง ทำให้เกิดเสียงเบาๆ ระวังนะไอ้เคน พรานบุญกระซิบขณะเคลื่อนไปข้างหน้า พวกเขาเดินตามรอยเท้าของหมูป่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงบริเวณที่มีพุ่มไม้หนาทึบ ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ด้วยความระมัดระวัง พรานบุญหยุดแล้วก็ชะงักหูฟัง เสียงที่ใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวของสัตว์ใหญ่ดังมาจากพุ่มไม้ มันอยู่ใกล้แล้ว พรานบุญกระซิบเสียงต่ำ ความตั้งใจของเขาชัดเจน เขาพร้อมแล้วที่จะล่า ทันใดนั้น สัตว์ใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ก็กระโจนออกมา หมูป่าตัวใหญ่ที่มีเขี้ยวยาวยื่นออกมา กำลังวิ่งหนีไปตามทาง พรานบุญและไอ้เคนไม่รอช้า เริ่มยิงปืนขึ้น เพื่อไล่ล่ามัน เสียงปืนดังสนั่น แต่หมูป่าก็วิ่งหลบออกไปได้อย่างรวดเร็ว ทั้งสองพรานรีบวิ่งตาม แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ต้องระมัดระวังตัวจากสิ่งแปลกปลอม ที่อาจซ่อนอยู่ในความมืด การล่าหมูป่านั้นไม่ใช่เรื่องง่าย การวิ่งตาม และยิงให้แม่นยำ ต้องใช้ทักษะที่สูง พวกเขาจึงต้องระมัดระวังทุกขั้นตอน มันวิ่งเร็วเกินไป ไอ้เคนตะโกนขณะวิ่งตามหมูป่า ไม่ต้องห่วง มันต้องหยุดเมื่อเจอทางตัน พรานบุญกล่าวพลางมองไปรอบๆ จนเห็นว่าหมูป่ากำลังวิ่งเข้าสู่ ช่องทางที่มีการบีบแคบอยู่ และในไม่ช้า พวกเขาก็พบจุดที่หมูป่าสามารถหยุดได้ สัตว์ใหญ่กำลังพยายามหาทางหนี แต่มันก็เข้ามาในตำแหน่งที่พรานทั้งสอง สามารถยิงได้อย่างแม่นยำ พร้อมกัน พรานบุญสั่งเสียงต่ำ ปืนดังขึ้นสองนัดพร้อมกัน และหมูป่าก็ล้มลงในที่สุด ทั้งสองพรานยืนหอบเหนื่อย ท่ามกลางความมืดและความเงียบสงัดของป่า พวกเขารู้ดีว่าในค่ำคืนนี้ พวกเขาผ่านการทดสอบที่ยากลำบากมาแล้ว และภารกิจในการล่าหมูป่าก็สำเร็จลงด้วยดี ล่ามันเสร็จแล้ว แต่คืนนี้ยังไม่จบ พรานบุญพูดเสียงต่ำ เขามองไปที่ป่ามืดเบื้องหน้า และรู้สึกถึงการคุกคามที่ยังรอพวกเขาอยู่ หลังจากการล่าหมูป่าที่สำเร็จพรานบุญและไอ้เคนยืนหอบเหนื่อย อยู่ข้างล่างของหมูป่าที่ถูกยิงตกลงไป พวกเขามองดูสภาพของมันด้วยความพอใจ แม้ว่าจะรู้สึกถึงความตึงเครียด อยู่ในใจ มันตัวใหญ่มาก ไอ้เคนพูดด้วยน้ำเสียงภูมิใจ เขามองดูหมูป่าตัวใหญ่ที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เขาหยิบมีดออกมาจากเอว เพื่อเริ่มทำการแล่เนื้อ พรานบุญพยักหน้า และเดินเข้าไปช่วยเขาทันที พวกเขาทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างรวดเร็ว เขาคัดแยกส่วนที่ดีที่สุด ออกมา เพื่อเก็บไว้เป็นเนื้อสดสำหรับทำอาหาร ส่วนที่เหลือจะถูกเก็บไว้สำหรับการแปรรูปในภายหลัง การแล่เนื้อใช้เวลาไม่นาน พวกเขาสามารถจัดการได้จนเสร็จสิ้น กลับกันเถอะ คืนนี้ต้องรีบกลับก่อนจะเช้า พรานบุญพูดพร้อมกับยกของขึ้นหลัง และเริ่มเดินทางออกจากป่าทันที เมื่อทั้งสองถึงบ้าน พวกเขาได้รับการต้อนรับจากคนในหมู่บ้าน และได้รับการชื่นชมจากการล่าหมูป่าที่สำเร็จ พวกเขานำเนื้อหมูป่าไปให้หมู่บ้านทำอาหารร่วมกัน และในคืนนั้น มีการเฉลิมฉลองเล็กๆท่ามกลางกองไฟกองใหญ่ที่ส่องแสงสว่าง พรานบุญนั่งข้างกองไฟ ขณะมองดูบรรดาผู้คนในหมู่บ้าน ที่กำลังตะเตรียมอาหาร เขารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เขาทำมาในคืนนี้ แม้ว่าจะมีความตึงเครียดและความอันตรายเข้ามาทดสอบ แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็กลับมาอย่างปลอดภัย ทุกอย่างจบลงด้วยดี พรานบุญพูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้ม รู้สึกถึงความสงบในจิตใจ หลังจากการผจญภัยอันยาวนาน คืนนั้นหมู่บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการพูดคุย พวกเขากินเนื้อหมูป่าที่มีรสชาติอร่อย และทำให้รู้สึกถึงความสำเร็จในชีวิตของพรานป่าอย่างพวกเขา เมื่อค่ำคืนมาถึง ตอนที่ไฟเริ่มมอดลง พรานบุญและไอ้เคนก็นั่งคุยกันด้วยความพึงพอใจ ในสิ่งที่พวกเขาทำมา จนเวลาผ่านไป พวกเขาก็หลับไปอย่างสงบ นี่คือความสุขในการผจญภัยในโลกของพรานป่า ที่ต้องผ่านความอันตรายมากมาย แต่ก็กลับมาพร้อมกับการทำงานที่สำเร็จ และการอยู่ร่วมกันในชุมชนที่อบอุ่น คืนนี้เป็นคืนที่ยาวนาน แต่ก็คุ้มค่า พรานบุญคิดในใจ ขณะที่หลับไปท่ามกลางเสียงฝน ที่ตกเบาๆ ข้างนอกบ้านของเขา จบเรื่องราว คืนนั่งห้างล่าหมูป่า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ